มามามา
บอกได้ปะ
เอาได้ ไปที่เขาชี้บอกว่าได้นั่น
มามามา อ่ะต้อนรับน้องไม่รู้มันนะ
มา เอาไก่มาเชือดเอาเชือดมาไก่ เอา
อย่างอ่ะ
ลิ้นกัน
ไปลิ้นยังหนัง
อ๋อ อ๋ออยากลิ้นครับ
มาฝากลงกันเลย
มาเดี๋ยวไปลงเอง
เอา
อยากรู้ยังครับ
ไหน
เอามาไปจะ
เดี๋ยวจะมาจานน้ำข่อย
เสียอ่อนเตียงด้วยมันปิวนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร ออกสูงเด่นนะดันสูงไปแล้ว
แล้วเขาดันสูงแล้วเนาะ
ให้เขาลงก่อนให้ลงก่อน
ลิ้นลง 46 46ไอ้ตับ
อ๋อเต็งบ่เต็งด้วย ลงบ่ลงอีกเดียว
พอแล้ว
ทำเนี่ย ลงไปต่ำส่วนไปเนี่ย
เอายังเอาสูงตีสูงมาหนึ่งท่าน
เอาเปิดเลยเจ๊
เปิด
เอาเนี้ยเปิดเนี้ยเจ๊เปิด
เจ๊ เจ๊อะไรเงี้ยเอาเปิดรถ ยังไปดิ
เจ๊งมาดีครับ มันเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนี้อะไรอยู่ด้วยนะ
สองเยี่ยวได้เหรอ เท่าไหร่
3,000 3,000
3,000เป็น
พ่อกูไม่เห็นอย่าง
15,000
แม่น
เท่าไหร่
6,000
อ่ะนี่20,000
6,000เออ6,000
เออ
เออครบ
อ่ะ
อ่ะ
เอา
เปิดหัวซื้อแต่เมื่อกี้ลุงหน่อยๆเลยมึงไลฟ์วันเดียว
เออ เบิ่งเสืองกับมือกันตอนนั้น
ลิ้นแม่ลิ้นนี่เลยนะ
ลิ้นมาเป็น
ลิ้นก็ลิ้นเราเลยนะ เอาลงก่อน นะครับ สองในเจ๊
เอาเฮียคือว่าปากได้หรอ
เจ๊ลงอีกเจ๊
ลงมาอีกค่อย
เจ๋งนะ เนี่ย
ยิงนะกักเลยกักซีเดียว
พอแล้ว
โอ้สูงเด้อ อันนี้ออกสูงอยู่
มึงลงอย่างไงกัก
ออกสูงอยู่ เอานะ ห้าห้าสูงห้าหก
เอา
ห้าสูง
เอาสูง
ไป ตักสูง
เอาเปิดเนี่ย
แล้วอันนี้เท่าไหร่นะ
เปิดเลยเปิดเลย
กักซีเอียวเอา
ฮะ
เปิดเลยเปิดเลย
ไปเลย
เปิดบ่เปิดบ่เป็น
เอา
โอ้
สแต็กแม่มัน เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สองสามหมื่น
30,000เอา
ออกแล้วออกสูงเลยแต่ โอ้
อันนี้10,000
นั่นแหละ
อันเนี้ยเอาอันให้อันเจี้ยเขาอัน10,000เนี่ยกักซีเอียวเดีย เดี๋ยวให้เขาขึ้น10,000เออ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ของเสียเท่าไหร่ก็
คนละ3,000เลยนะลง3,000
เมื่อไหร่7,000เหรอโอ้ยลงสี่
อันนั้นของนะของเสีย
สี่สาม อ่ะ 4,000 5 6เอาหก อันนี้เอาไปไหมล่ะเนี่ย
เอาไปแม่หมื่นนึงอ่ะบ่เอาดิ
อีห้านี่ก็เลยว่าเอานะกูรีบตัวไปจากบ้านเนี่ยนะ4,000มา อันนี้
ทางนี้มาเล่น
4,000 แปด อ่ะ15,000
บ่หาหกนะหาสูงนะ
เออหาสูงเขา
หาสูงทางนี้ลงเนี่ย
เอามาให้เขาไหม
หาสูงเฮ้ย
เอาบ่ได้จ่ายมาสิเอาบ่ได้บอกให้ได้เงินน่ะ
เมื่อยมาได้
เอา
จำมาละ
อันนี้อัน เท่าไหร่ก็15,000เอา จบ เอากูคือเสียอะไรได้สู
ยางมันนะยาง
เอา บ่ได้ได้เนี่ยเสียอะไรหลายกัน
มันไม่ได้ไม่เสียแล้ว เอามา ลงเลย
ยังกักติกักหรือตด
กัก
กักกักเอง ที่สอง
สูงอีกวะสูงอีกแหละ
เอาลงไปก่อนลงไปก่อน
สูงเนี่ยเดี๋ยวเราไป
แต่มันมาต่ำนะไหลต่ำนะ
ลง
ฮะ
ไหลต่ำ เสียปะ ว่าเสียกับสวนไป
บ่เสีย
ไม่ลงฝากลงอะไรไม่ต้องยืดเอายัง
ไปนะ
ติงเต ติงยัง
ยังสูงเด้อ
สาม
หนึ่งสาม
นี่ อ่า11รู้ไปนะ
เอาเพื่อไว้เพื่อไว้
สายเดียวกันเอาสายแล้วนะ
อะไรดิ
เอานั่นนั่น
เอาเปิดเนี้ยเปิด เรา แล้วไป
เอาโอเค เอา เอา ได้เยอะ
อะไรเนี่ย ห้าเอี่ยวอันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งเก็บไป
นี่นี่นี่
อันนี้มา ตามมา ห้าเอี่ยวนี่3,000นั่นอันนั้นขึ้นให้เขาไป ลงมา
ยังได้เยอะ
อันนี้ 10,000
แล้วเอาขึ้นไปเพราะเอาหามา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอันนี้ขึ้นให้เขานี่ปั๊บอันนี้20,000ป่ะ
อืม
หนึ่ง อ่ะสองไป เฮียเนาะ
โอเค
หาขึ้นไปแล้ว
อืม
หกอันนี้บ่มี โอ้บักหานี่คืองัดถือเดียว
อืม เอาได้หน่อยเลยมันเนี่ย มันไม่เสียเลยมันเนี่ย ลิ้นนะ
กินบ่เป็น
เอา ตั้มเด้อ
ตามละ
ส่วนสูงแล้ว ลงไปลงไปลงไป
ไม่ต้องยืดฝากลงก็ได้ เนี่ย
หกสอง
ตั้งสอง
อ๋อ
เอายืดฝากยืดอะไรมัน
เกมนี้แม่งคือกันเกม
ว่าเสียสิ
ไม่ได้หนังสือเลยเขาเลย
อีเจ๊ไหนมาก็เป็นเรื่องงั้นว่าเสียสิแต่ละคน แล้วก็มาเอาเงินได้โคกูไป เอา
เอา
เอาหก เอาอีเจ๊6,000นี่เท่าไหร่นี่5,000
เอาเปิดเลย เจ๊อีกวะ
เต็งหก เอาเปิด
เจ๊เปิด โอ้ยแก่
โอ
มันห้นาไม่แก่อีแก่มันมึงใหญ่ปะ
ย
เอา มา ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน
อ่ะของทางมัน
ของทางเพื่อนนี่
นี่
พูน
นี่มันนี่ ได้ผู้เดียวเท่าวะ
25,000นะ เออมาว่ะ
ตำเอียวอีกแล้วผู้เดียวเลยนี่
แมน
มีมัน
มา
ไม่ได้กด ลิ้นเด้อเก้ ลิ้นลิ้น ลิ้นเยอะ เออโอเค ลิ้นมันสุดได้ลิ้นมันเสร็จนะ
งุนงิดด้วย
นี่อู้บูด
มันหนังควายก็ต้องไปทั้งตำล่ะ
บ่เนี่ยบางที่มันไปสูงเนี่ย
นี่อย่างมึงดูนี่
เอายังไง จะลงยัง
เอายัง
ฮะ
เอา
เอายังไง
เอาสี่ห้า
กักสี่ห้า กักสามห้าบ่เมื่อกี้ เออ ได้ยัง
ชักขึ้น นี่ยังไงนะผมไปนะ
มึงกลัว
เอา
ของไฟของไฟ
จับไฟแล้วบัดนี้ เสียจับไฟแล้ว
เอาเลยเอาเลยไปเลย
เออเจ๊ อ่ะเจ๊ไป
เปิด
โอ้โหจับไปดิวะ
เอากินเบิดวัน
บอกแล้วมันดังควายมันสิมาลงตำ
โอ้มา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 สู
เท่าไหร่
ลบหลายตาแล้ว
เมื่อกี้เนี่ย เท่าไหร่ครับ
10,000 35,000ตีไปคืนเขา10,000
5,000เนาะ
เอาเร็วไป
เอ๊ะ
แล้วก็นั่นดิตำเยียวดิ5,000 15,000ยักเขาดิ ดิ
เปิดเงิน
ดิดิ 15,000จ้า20,000จ้าตีมา20,000จ้า บอกแล้วอย่าจับไฟบอกแล้ว
ลองมึงว่าโอ้เดี๋ยวนี้เฮียก็ถึงไว้วะ
ว้าย
เฮียเขามาวะ
นี่มันฝ่ายลูกกูเปิดสุดๆบอกเสียคือเตียงไม่ถึงลูกตาวะ
ไม่เปิดแล้ว ว้า ไม่เห็นหรอก
เตียงถึงแต่นี่กูเขาเหรียญดีเลยเปิดฝ่ายลูกเปิดมันเลย
ลงเรือหาสามนะ
มามา
อ๋อ นี่เลยนะ สวย เปิดเบิ้งเชิงกัน เอ้าใจเดียวกันนะ ใจตรงกันเลย
ล่าสุดเจ้ามือย่านวะ เจ้ามือตื่นวะ
ตื่นร้อนลบไปดังเป็นเสียนเนาะ
เฮ้ยบรูดป่ะ
ได้อยู่ตาไทยหวาน
อ๋อ มันเชิงกัน นี่เปิด อะไรวะ
ว่า
เอาละเอามาละ เอาละ
เอาตายเลยได้2,000
เยอะๆทานนะ
เอา
เอาดิ
สายสี่ไม่ค่อยจะผิดหวังเท่าไหร่นะว้า
สายซีแต่ ซีนำมามักซีอะไรที่ยังไง
เงี้ยมัน
อ๋อมักซีกันเลยเมื่อกี้เลย
46
เจียงหัวกันมัน
46
นะ
อันไหนอันนี้เจ้
อ๋อจะเป็นไฮโลเนี่ย
ไป
นี่ของใครนะ
ของข่อย
เขาบอกครับ
มันบ่แม่น
แมนแมนแมนเอามา
แม่นบ่
เอาเปิด
ลงแต่ซีได้ตัน โอ้โห
โอ้ย
มันแฮงซีบออก
เอามาเนี่ย
ไปเจ๊งนั่งเสีย
เก็บไว้นะเนี่ย เออ
บ่ได้ละลงสองสามนะ
ของข่อย
เออ
มา
เก็บเงินก็ได้สัว อืม
อ๋อเล่น เออ ลงลงลง
นี่ไง
สี่
ดันซี่บิก ต้องออกอ่ะ
สี่จงเจริญ
อืม ที่ต่ำนะ
ซองให้เนี่ย
สอง
อันนั้นนี่นะกักหรือต้นอ่ะ
จ้ะ
เออเนี่ย
พอแล้วเตี๋ยพอไป
เอาละ โอ้โห
โอ้ย
สีจงเจริญ สีจงเจริญ
ยังวะ เอาให้กูงงเลยเนี่ย ตาเนี่ยแม่ง
สองดอกด้วย
เอาถือไว้
สีต่ำ
เอาไปตีตาม ไอ้สัตว์ไป เก็บมาดูหน่อยสี่สองนะ
เนี่ย
10,000เอากักสี่แต่เอามาเนี่ยเก็บมาเนี่ยนะ ก็เลยนะ30,000ของเพื่อนนี่
ของนั่น10,000อ่ะของผู้ใดลง10,000อ่ะ
เอาไป
ของข่อยของข่อย
อันนี้20,000เป็น40,000ออกสองดอกเว้ย
สอง สาม สี่
เย้
ของอีเจน10,000กันปะเป็นสอง
เงิน
หนึ่ง สองเออ เกี่ยงกับกูเลย
สวย ตีมาเนาะ นั่น
สี่สี่สี่ไม่ไปเลยนะสี่สี่
ยิน ยินนะ ยินไหนเนี่ยยินไหนนะ
เอา
ต้องฟังกันนะ
หางเอ้ย ว่าเป็นคนดิ้นแล้วเนาะ
ตามสเต็ปออกไลน์นะ ไป 6 0 5 6 5 0
สองตำมันบอกแก
3เพื่อนเลย เอาคำนี้พอ
สามเพื่อนเลย
จ้ะ
มาเปิดเนี้ย
นั่นละ
ยื้อ
ละ
อย่างวะ
ละ ละ
โอ้ก็ลงสูงเนาะ
ยังไง
เดี๋ยวเพิ่งนะ
งามเดินตาหนึ่ง คนติ่งห่างเลยนะ
คือห่อนแต่ว่าโอ้ยนางมาถึงบนรถน้ำมูตัวนี้
ห่อนหน้าเสียเงินหรือเปล่าเลยห่อน
นี่แม่นปะ
เอา
เอา
ไปยังเด็กคือบอกไปแก่ใส่สาม
สี่ต่ำ
ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว36จังหวัดด้วย
ยังบอกสูงอยู่เด้อตามเนี่ย
อืม
สูงไงเนี่ย
เนี่ย
หกสูง มันสูงด้วยนะ นี่เท่าไหร่นะ
จากหมื่นเนี่ยมีบักเสียมึง30,000เลยนะมึง
นี่นี่นี่ตรงนี้
เออ
เออบ่ยากดอก
336 อ่ะ
เจ็บจิ๊บ
เปิด
บ่ออกดอก
เปิด
ออกหกอยู่แต่ว่าสามบ่ออก นั่นนะ
Yellow
สวย
yellow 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 yellow
Very good.
ไอ้ห่า
<laughs>
เออได้อยู่ดอกเว้ยตอนเด็กก็ยังดีป่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เย็น
นี่ดู จริงเลยไหมล่ะ
เออ
แต่วัดนิ้วแป๊บๆได้ไหมล่ะ
เออ
อืมมันบ่เป็นแนวแต่วัดอยู่เนาะ
นิ้วแข็งไปด้วยนะแต่ว่านิ้วแข็งนะ
อย่างกูบอกแค่ได้สามกินน้ำมาหลายเที่ยวแล้วเนี่ยมันซื้อเลขวะ
<laughs> นิ้วว่าผิวอะ มันออกอยู่ตำตันนะบอกให้ วัดไปเลย ออกแค่ สวยตำๆไปเลยฮะ จังไหนก็ได้ซีนออกเรือ ซีนบอกกับมั้ง เอา
นี่ยังเนี่ยกักติกักเบิดเลยนู่นเลย ผู้ใดแน่เนี่ย
ไว้
ซีนบอกดอกเอา10,000อะมันนั่นน่ะใส่ตำนะ ของแผล10,000
บ่รู้
ของข่อยอันนี้
เอาเปิด
อันละ
11อ่ะ 11
11ไอ้สัตว์ มาเย็ด
เอานี่ของไปเลยเนี่ยของไปดิ
ของข่อย
เอาขึ้นไปของไปเลย
ของข่อย
ของข่อย
วัด